สอบพันสอง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องสุขุทุกคน
อันนี้ อันนี้นะพันสองอันอันอันนี้
กลับมาพบกันคือเก่าพี่น้อง
อันจำคุณในพันสามหาสิไปยัน
มันมันมัน
ไดมอนด์ไดมอนด์อุ้ยร้านไดมอนด์ดูน้ำพี่น้อง
เห็ดปวกเลยเขาเจ้าได้ใช้เห็ดปวกเลย
ยังอันนี้
อืม
โอ้ออกจังวะ
สบายดีพี่น้องก่อน
สบายดีพี่น้องกินน้ำเป๊ปซี่บอกคุณกินบาดเข้า
ยังอะไรกินยังอันนี้
กินยังบอกได้ไหม
กินโอเลี้ยงบ่ฮะ
กินโอเลี้ยงค่ะ
กินกาแฟบ่
กินกาแฟซ้ำบ่ฮะ
อืม
กาแฟจางเหรอ
น้ำเป๊ปซี่ น้ำเป๊ปซี่
มันเทิงเลยเนาะ
มาถาดูดน้ำ
หลังจากเขามาแต่หาหมอพี่น้อง
เค็ม เค็ม
เข้มยังแหละ สาเหตุที่เขาเป็นก็คือยังกับแม่
มันซ้ำในพี่น้องมันกระแทก
มา
อืมซ้ำใน
สันหลัง
กระลุสันหลังกระแทกสันหลังล่าว
อืมกำลังล่า อืม
มันซ้ำ
สันหลังอักเสบ
ก็เลยสำลังเป็นสำลังอักเสบ บด
กระดูกอักเสบ
อ่าสันหลังเลย
สันหลังนะ
กระดูก
อ่า
มันอยู่ในหลัง
สันหลังอักเสบ
กระดูกบ่ได้เป็นหยัง
บ่ได้เป็นหยัง
มีแต่สันหลังเป็นพี่น้อง
เกี่ยวกับบ่าวแมนบ่าวแมนเห็นหยังเกาะ
รถชนกัน
รถชนกันพี่น้อง
เอาขวางทางมา
เขา เขาขวบทางมากสิ
รถ เออเขาความทางมาพอเข้ามาตัดหนาพี่น้องบ่แม่ก็เลยส้นมาตั้งแต่เฮียนก็บ่ได้บอกแม่พี่น้องฮะก็มาบอกเมื่อคืนนี่
มาตัดหน้า มาตัดหน้า อืมเลยพามาหาหมอ
ก็เลยพามาหาหมอว่าเจ็บ
เอโก
เอ๊ะ
โกแล้วว่า
อืม
สันหลังอักเสบ
อืม
เขียวซ้ำ
โดนไปสองเข็มไปในสองข้างย่างจนคัดเบิดเลย สองเขาสองเข็มคนละข้างเลยปู้
อืม
เสียบบักไดมอนเด้ เนาะ
สบายดีนะแม่
ว่าอาทิตย์มันเบิดเลยนี่ บดีบ่ลุงดู
แค่ดีไปลุงกันงามๆ
อาม่า
สั่งเลย
บ่แล้วได้ค่ะบ่อยาก
อย่าเฮ็ดอย่าเฮ็ด
ว่า
โอ้
อุ้ยห่วยอีก
โอ้ย
โอ้ยฮะ
โอ้ย
โกยแปลว่าหยัง
โกยไปว่าอะไร
โกยแปลว่าหยัง ฮะ
แปลว่าห่วย
ฮ้อนบ่ฮ้อนบ่ใส่หมวกนี่
เอาออก
เอาออกซะ
ว้าว
พี่กับเมารถพี่น้องเอ้ยปะสุดแต่อยากมาปวดเป็นปวดกันได้มาอยากไปนำ
จ้า คันบ่ได้ไปก็หายแล้ว คันบ่ได้มา
มาดู
มาเมาโลดเลย
มาพะเมาโหลดซะ
จัดยาไปอีก
ได้กินข้าวแล้วบ่ฮะ
ยังบ่ฮู้ว่าจักสิเป็นแนวใดเขาว่ากินยาสองสามมื้อ
ข้าว
กินยาเซาเสมอคือสิหายว่าซั่นคันบ่หายก็มาหาใหม่แหล้ว
เราติดตาม
บาดนี้ฮอด
อย่ามาใส่
อาการ
พุ่นฮอด
มือ
ก่อน
แกงกอกพุ่นแล้วบาดนี้
สิมันเย็นนี่
ได้ลูกเย็น
อาทิตย์วันเสาร์พุ่นแหล้ว
อันไหนเย็นนะ
เอามา
เออ
ว่า
รอพังไปกินยาอีกสองสามมื้อ เนาะ
ตามการไปเรื่อย
อืม พอลุงค้างนี่
หลังจากเขาจะมา มาจากเบิ่งหมอแล้วเขาก็ เอาปุ๋ยพี่น้องเอ้ย
แม่ บิน บินแบบบ่เอา
มาซื้อปุ๋ย
ได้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 ไปไปไปไกลลูก ได้ ลงมาไกล
บอกมัน ให้มันอยู่
โอ้
หกแปดแปดหกสอง
ฮะ
สิบหกแปดแปดหกสอง
ตาสอบ
ไปรถมึงเปล่าลงรถ บ่ได้ขึ้นเด้ เอาเฮ็ด
เลมอน
นี่เพื่อซื้อหมดเลยเท่านี้ หมดให้อย่าไปเลยไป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  บ่ไป
เอาไหมเอาไหมเอาคนไหมนะ
อ่ะพี่พี่พี่มึงสิไปย่อสอบปุ๋ยบ่ ไปนั่งอยู่ไปนั่งอยู่
ไข่แต่เว้ย
เอามาสิแกะกินไข่นะ
พวกเจ้าได้สะ
เบิดแล้ว
แน่แน่แน่นึง
ปุ๋ยสอบเท่าไรแม่ บ่
ดีบ่ พันสองสี่สิบ พันลูกหายตามที่ลูกสิบบาท
พันสองสามสิบ
ตรงนี้เด้
พันสอง
อืม
สามสิบก็
พันหนึ่งเอา
ได้
เจ็ดเก้าบาท
มี
สอบเท่าไหร่ แต่กาเรือใบ พันห้าร้อยห้าสิบ
คือที่ผ่านนะบ่
แมน
จะเอาจักสอบแม่
ห้า
หาสอบ
อืม
ก็ สอบละพันเท่าไรก็
พันสองร้อยสี่สิบ
พันสองร้อยสี่สิบบาท
สามสี่
แพงเนาะ
พันสองร้อยสี่สิบ
เลมอนเลมอน
เลมอน เลมอนสบายดี
จะดีปลาลุง
ไปดิ
นี่ที่ปลาลุงสัปลาลุงสั
มาซื้อพุย ปลามอนเลมอนมาซื้อพุยมาใส่นา
มาซื้อพุ้ยค่ะ ม่อนมาซื้อพุ้ยไปเฮ็ดใส่หน้าสั่งให้ข้าวงามแต่ข้าวละลายขายข้าวซื้อขนมให้ม่อนกิน อืมเหลือข้างใต้ขนมมาม่อน
โม่จะสอบก็รวมเบิดนะ
สิบเอ็ด
เอ็ดจอบ
ของป้าอ่าของ
ป้าพกของ
ป่าหก
เราซื้อไปเฮ็ดหยัง
เฮาหา
เราซื้อมาให้เขา
บ่ ซื้อไปให้เขา
เขาเอาเตือย
ตะเตือย
เขาใส่หน้า
หน้า
ตั้งบ่าตั้งหัวเลยคอแข็งขนาด
พอแล้วบ่
เมื่อ
มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้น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 
เมื่อ
อืม
จักมีน้ำมันบ่มีดอกเบิดแต่บ่จักน้ำมัน
จะบอกพี่ว่าลุง
อยู่ใกล้ชิดพู้นแหล้วคันสิมี
เออบ่มีถามไปเรื่อยๆเลย ขอได้นี่ก็เอา
มันสิบ่ปลิวบ่แม่
บ่ปิวสิ
โอ้
บ่ลุงบ่ปิวบ่
เอาลงเต้งลงมันบ่มีดอก
โอ้น้ำมันก็หายากขนาดพี่น้องเอ้ย หามาประมาณสามปั๊มสี่ปั๊มนี่จึงได้ได้ ยังยากอยู่ปั๊มใดก็เบิดปั๊มใดก็เบิด หลังจากซื้อปุ๋ยแล้วเขาเฒ่าแม่ก็มาแวะซื้อน้ำมันพี่น้องเอ้ย ซื้อน้ำมันมาไว้ใส่รถไถไว้ไถนา ไว้ดำนา
เพื่อนเพื่อน
ขี้ตมขี้ตมขี้ตม โอ้
เจ้าสิเมื่อป้าเลยพอสิเมื่อป้าเลยบ่เมื่อ
<laughs>
เอาผมเงินจะพามันกลัวมันอยู่ในบ่าวมันน่ะ มันสิย่างไปให้หลุดใส่ไป
ระวังเนี่ย
ขี้ตมขี้ตมพู ยังนี่
น้ำน้ำเปื้อนเปื้อนเฮ้ย เปื้อนเปื้อน
น้ำมันลิตรละสิบแปดพัน พี่น้องเอ้ย จักเฒ่าแม่สิซื้อเอาจักลิตร หือ ลิตรละสิบแปด ใส่รถใหญ่ปุ๋ยก็สอบละ พันพันปลายอ๋อมีแต่แนวแพงๆ ชังคือตีเอาตีเอานี่นี่
มา
ซื้อน้ำมันแล้วก็สิได้กลับบ้านแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย
เอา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  เอาหอยแม่นี่ท่าหอยแม่นี่อืม หอยแม่มาห้ามแก่กันเกี้ยว
โอ้ยเย็นเด้ ให้มันดูดแล้วนะเนี่ยเอาเอาเอาดูดดูดนี่
เอาเอาไปยังไงล่ะบัดนี้
นี่เอามาไข่นะมามาไข่นะ
การจะหากับหา
มันแต่ตาหาย
โอ้เห็ดเต็มข้างทางเลยพี่น้องเอ้ย
มีแต่เฮ็ดเฮ็ดผงของลาย
หานจะไปใส่ ไปได้แม่บ่
เออมา
ไปโลดไปโลด
มาฮอดนี้ก็จบคลิปตัวนี้แล้วพี่น้องพบกันคลิปหน้า
เออมามาก่อน
สบายดี